จัดตู้เพราะว่าตู้มันเกลียวกระลาดไปหมดเลยตอนนี้ ปัญหาของมันตอนนี้คือมันรวมกันอยู่แล้วมันไม่เป็นรหัสสัตว์เป็นส่วนเนี่ยตู้พีชเนี่ยจัดเนี่ยอะไรก็ไม่รู้
คำได้5 วิ1
เป็นบ้าเหรอ
โอเคแฟนพันธุ์แท้ไปรายการนี้ไม่ได้แล้วไปแฟนพันธุ์แท้
ตาใสปะ
วิได้รับบาดเจ็บอย่าจับนะเจ็บ
เลือดออกเหรอ ตรงนี้เหรอ
บ้านนี้คันนู่นทางนี้
เราพามาดูห้องนี้ที่เราเก็บกันจากห้องนู้นใช่ไหม แล้วก็เราก็มาไว้ในห้องนี้ก่อนเผื่อให้กลุ่มเขาเลือกก่อนคัดแยกของเขาเดี๋ยวอันนี้มันจะคัดอีกทีนึงแล้วก็ให้กลุ่มพาไปดูห้องนู้นว่ามันจะเป็นยังไง เขาจะเซอร์ไพรส์หรือเปล่า ไป
จัดตู้เพราะว่าตู้มันเกลียวกระลาดไปหมดเลยตอนนี้นึกออกมาแล้วน้องก็สับสลบสับสน ปรับเปลี่ยนกันเต็มไปหมดแล้วมันก็แบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะก็เลยรู้สึกว่าเราควรจะต้องจัดการกับตู้ใหม่นิดนึงแล้วก็มีบางอย่างที่ไม่อยากเก็บแล้วหรือบางอย่างที่ยังอยากเก็บอยู่แล้วก็มีของที่รอเก็บ นึกออกปะคือของเยอะมากคือจริงๆอ่ะของอ่ะมันมีเยอะกว่านี้แต่ว่าเด็กๆกับพี่จุ๋มอ่ะเคลียร์ไปหมดแล้วนึกออกปะอันนี้ไม่เอาแล้วดีไหมอยากเก็บสองตัวนี้แต่ว่าจำไม่ได้ว่ามันหน้าตาเป็นยังไงอ่ะเราก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะเลือกของที่เราจะเก็บ
ไม่หรือว่าพวกตุ๊กตาคนใส่โหลสูงๆอ่ะจริงพวกมือเท้าใหญ่อ่ะไม่น่ารักเลย
นี่ไม่เอาอ่ะฝาก
แล้วอันนี้อะไรทำไมมารวมกันกุ๊กกิ๊กกุ๊ก
ก็ถึงบอกว่ามันรวมกันอยู่ตอนนี้ปัญหาของมันตอนนี้คือฟังใหม่นะคะมันรวมกันอยู่แล้วมันไม่เป็นรหัสสัตว์เป็นส่วนบางจุดก็เป็นสัตว์เป็นส่วนเนี่ยตู้พีชเนี่ยจัดเนี่ยอะไรก็ไม่รู้ อ่ะตุ๊กตาลง นี่ก็ไม่เอานี่น่าเกลียดอีเนี่ยชื่อเลยนะ
ปักกี้
ปักกี้คนเดียวก็เต็มละสเกลแพนด้าอยู่ตรงนี้ไม่ได้ละอันนี้อาจจะต้องย้ายอีจิ้งจอกเนี่ยแล้วดีมูก็ยังไม่ครบธีมมันเพราะว่ามันมีอีกเยอะมากเลย
ก็แยกไปเลยอย่างละตู้
เพราะสเกลเยอะนะ
สเกลแม่ก็มีอีก
เริ่มเอาคอไหนก่อน
ตู้นี้ให้เป็นตู้ของมอลลี่ไหม
เอาอะไรก่อนดีกว่า ฮาชิก่อนเหรอ
อาฮาชิก่อนมา
มา
อ่ะตัวเตี้ยมายืนหน้า ตัวสูงมายืนหลังนะคะ
อุ้ยเพิ่งมาตายในนี้
บ้านนี้มีแต่ความหวาน
หวานครีมเทียม
เบาหวานเบาหวาน คือเราอ่ะ จัดไปแล้วก็หากิจกรรมทำเพิ่มเติมเพราะว่าพี่หนุ่ยบอกว่าพี่ผมรู้หมดเลยเหรอว่าตัวอะไรเป็นตัวอะไรพี่ผมว่าฉันรู้เราก็เลยจะมาปิดตาให้ผมแล้วให้มาคลำดูว่า
ไม่ปิดได้ไหม
ไม่ได้พี่
เอาใส่เสื้ออย่างนี้
ไม่ได้เดี๋ยวเผื่อขี้โกง
งั้นหันหลังจับ
เพราะเราเป็นอย่างเงี้ยนะเราเป็นเจ้าแม่โนหนึ่งที่เก็บสะสมคอลเลคชันเยอะมากๆพร้อมยัง
ให้คิวเลือกให้คิวเลือก เออนี่อันนี้
เอายากๆเลยเหรอ
เนี่ยยู
อันนี้ชีรู้ อ้าวคุณนะหันหลังไป
ระวังเหยียบ
คำได้5 วิ1
บ้าเหรอ
2
ตาโต
แบงค์มันเลือกนะ
ใครวะ
โอเคแฟนพันธุ์แท้ไปรายการนี้ไม่ได้แล้วไปแฟนพันธุ์แท้ไม่ได้แล้ว
ยาก
คุณปัญญาบอกว่ากลับบ้านก่อนนะหนู
ผู้หญิงผู้ชาย
เอาเดี๋ยวไม่ต้องรู้เธอต้องรู้ดิ เป็น character จากไหนแต่ Pop Mart นี่แหละ Pop Mart
เอาผู้ชาย อ่ะ
มันใช่เหรอวะ
ใช่
นี่ว่าไม่ใช่ นี่ว่าไม่ใช่ ไม่ได้อินเลย
ก็ลาบูบู
คือมันมาหลังๆท้ายๆด้วยซ้ำ
ตีโกโก้ยากเกิน
ยากจริงก็มาจาก ก็แบงค์มันเลือกอ่ะ
แบงค์เป็นประสาทเหรอ
พี่ผมเลือกให้แล้ว
แต่ว่าตาโตๆก็ถูกอยู่นะ
อ่า
อะไร
อันนี้ทีเดียวอ่ะ เฮ้ยโอ้โห
โอ้โหตัวอันนั้นง่ายอ่ะ
ไม่ง่ายหรอก
ง่ายค่ะ
มันซ้ำ
เฮ้อ
อะไรหลุดออกมา
พังหมด
แล้วมันพังแล้วตอนเนี้ย
ยัง
บูดีมู
เห็นไหมล่ะ เขาชอบดีมูเป็นอันดับหนึ่งเนาะ นี่บอกเอาอีกสักตัวหนึ่ง
น่าเบื่อ มา
ตาใคร
ตาพี่หนุ่ย
ตาพี่หนุ่ยเหรอ
จำชื่อไม่ได้ลืม
จริงไม่รู้นะคะอันเนี้ย
มันลืมช่วงขนาดอะนึกออกปะ
นี่เขาได้แล้วนุ่น
พี่หนุ่ยง่ายมากนะ
เท้าอู ตาใสปะ หน้าอกหน้าอกตั้ง อันนี้ปีกอันนี้ปีกใช่ปะ
มีเขา
ปีก
มีเขา
ตาโตโตเท้าอูมีปีก
บัฟฟาโล
มอลลี่
เฮ้ย
ขอใต้คอได้ปะ
ปั่นมาก
มีตัวเอ็กซ์ข้างหลัง ตัวเอ็กซ์ตรงหน้าอก
ฉีดเองใช่ไหม ฉีดเองใช่ไหม
คอซูเปอร์แมนปะ ซูเปอร์แมนปะมอลลี่ซูเปอร์แมนปะ
เขาหยิบ
เขาหยิบแล้วก็เดินมาบอกว่ารู้ป่ะ อันนี้ตัวอะไร
บอกแล้ว
บอกว่ามอลลี่ ก็เป็นอะไรซูเปอร์แมนเหรอใช่ค่ะ
ผมว่าอะไรแปลก
เดินไปใส่มอลลี่หน่อย
ไม่รู้จักชื่อด้วยซ้ำขอทายคอด้วยได้ปะ
ตาแป๋วมั่งแหละเท้าอูมั่งแหละ
มาคิวว่ามาคิวว่า
เชื่อยังว่าหยิบเอง
ไม่รู้
อ่ะหยิบมา
พี่หูหยิบให้คิวหน่อย มันลูก
อ่ะ
เออแค่รูปคำก็ยากอยู่นะ เออยากนะ อะไรอ่ะพี่หมูอะไรมาให้อ่ะคุณรู้จักหรอ อะไรอ่ะอยู่ยากอยู่นะ ไม่ดังใช่ไหม
ดัง
ไม่คุ้นเลย
ดังหนูชอบ
ใช้คำว่า
สกอตแพนด้าเหรอ
ผิดจ้าคือหันหน้าค่ะผิดแล้ว
ติดแล้ว
ปักกี้อุ้ยยาก
งั้นให้ทายใหม่ตัวหนึ่งหันหลังเร็ว
ไม่อ่ะ ตัวอะไรอ่ะ มอลลี่ปะ
ว้ายสิก้า
ตัวที่ฉันไม่ชอบยังไงฉันจะทำถูกเหรอ
ฉันน่ะหนูหยิบเพราะว่ามันมีมงกุฎชีต้องตอบมอลลี่แน่นอน
พี่เก่งไปหันหลัง
อ่ะพี่เก่งไป เออขอลองได้ มาคำมันยากนะ
อะไรนะ อะไรเจลลี่อ่ะ อะไรนะ
อิโนเจลลี่
อิโนเจลลี่
เก่งมากเห็นไหมล่ะ
พอแล้ว
ตัว
อ่ะ
พี่เก่งรู้
ไม่รู้
มันยากอะตอนแรกที่เราเห็นมันง่าย แต่พอเราสัมผัสอะยาก
เออพี่จุ๋มมาลองพี่โรโนะ
ไม่ใช่ปักกี้
โอ้ยพี่
ไม่ตัวปักกี้
พี่ตัวเป็นสภาพเป็นก้อนๆอย่างเงี้ย
ก็ผมบอกว่าไม่ของร่อนนะพี่บุ๋มเอาให้
พี่จุ๋มไปลองดูตลกดี
เอาที่ฉันดูด้วย
อ่ะหลับตาหลับตาหลับตา
ดูชื่อน่ะ
เอาให้รู้ด้วยนะ
ถ้าแบบยืนเป็นตัว
มา
จะเอาง่ายๆให้หล่อนเลย
ถ้าอย่างเงี้ยเราก็จะไม่รู้ เพราะว่าส่วนมากมันจะเป็น
คิดว่าเป็นตัว
ตัวอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ยาก หนูให้พี่แกะอะไรต่อลูก
นี่เอาง่ายๆเลยนะ
ได้เหรอ อีมูเหรอ
เฮ้ย
อีมู
ดีโม
เพราะว่าจับตูดมันแล้วก็แบบ
เก่ง
เมื่อวานเราทำไม่สำเร็จเพราะว่ามีคนต้องกลับอ่างทอง
ไม่เก่งเนาะ
วันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นใหม่แล้วก็จริงๆแล้วว่าเราไปซื้อโต๊ะเติมมาหมดแล้วเนาะก็เดี๋ยวเราประกอบแล้วก็รอพี่พีกลับบ้านมาเดี๋ยวเราทำเป็นแบบทำอาหารรอ my husband กลับบ้านอะไรเงี้ยอาจจะเป็นภาพที่ใครอยากเคยเห็นว่าอยากให้ลองทำอาหารรอสามีกลับบ้านอะไรอย่างนั้นเนาะวันนี้เราก็จะทำการ ทำสเต็กเดี๋ยวมาดูกันว่าสเต็กของเรานั้นเป็นยังไง สเต็กของเราวันนี้ค่ะ
น่าเกลียดมาก
ตัวนี้น่าเกลียด
จริง
ฉันได้คนเดียวชอบ
ระวังขาด
วิได้รับบาดเจ็บอย่าจับนะเจ็บ
เลือดออกเหรอ ตรงนี้เหรอ
บ้านนี้คันนู่นทางนี้ โอ๊ยเจ็บ เลือดไหลปะเนี่ยอ่ะหนุ่ยเข้านี่เลย นี่ใครเบบี้โอ๊ยเจ็บ มือแดงมันเจ็บ วิเจ็บจริง
เพราะเราเมา
หนุ่ยหยิบแล้วต้องทายให้ถูกว่าในมือคืออะไร
โอเค
โอเคปะอ่ะ หยิบแล้วลองเขย่าดูว่าของตัวเองเป็นอะไร อ่ะ ไม่น่าเล่นเลย
ยากจัด
อ่ะบุ๋มคิดว่าของบุ๋มเป็นตัวนี้
แบ่งให้มันหน่อย
อ่ะบุ๋มคิดว่าบุ๋มเป็นตัวนี้
มันเลย ผมว่านี้ มันดูหลวมๆอ่ะ
อ่ะ มา 1 2 3อุ้ยเป๊ะถูกฉันเดาถูก
สีเขียวเหรอ อยู่ได้สีอะไรอ่ะ
ฉันหนูเดาถูกตัวนี้
ผิดอ่ะนี่ผมทาตัวนี้
หนุ่ยทายผิดนะคะ1แล้วค่ะ 1-0 ค่ะ นะกล่องเตรียมทิ้งแยกออกโอเคมา อ่ะทายตัวทายวิ
นี่เสียงอะไรวะเนี่ยเสียงอะไรวะเนี่ย นี่ผมตัวนี้อ่ะผมทายนี้นะ
หรอ
ตัวแรก
ฉันทายตัวเดียวกับหนุ่ย ฉันเป็นตัวเดียวกับหนุ่ยมาเป็นตัวเดียวกันมา ตัวนี้ ดึงออกอย่าเพิ่งแอบดูดิเร็วดึงออกพร้อมกัน1 2 3จบ
เฮ้ยโอ้โห
ถูกหนุ่ยถูก
เฮ้ยถูก
หนุ่ยถูกจ้า
โคตรเซียนอ่ะ
แม่
เฮ้ย
1-1 เท่า
1-1 เฉย
นี่ของบุ๋มเป็นถ้วยน้ำ อ่ะต่อไป ฉันเอาอันนี้วิเบามาก ฉันเป็นอันนี้ สีทอง
มาตัวเดียวกับพี่เลย
ใช่เหรอมา
เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันเห็นนี่นะสีทองนะ
มา 1 2 3ไม่ใช่
โอ้โห
ไม่ใช่คู่1-1เท่า
หูไม่ตัดสินนะ
สวยอ่ะ
เออนี้สวยมันดูเลื่อมๆดีอะ
สวยเนาะ
เลื่อมๆดีอะ
เอาไหนอ่ะอันนี้ตอนนี้จะเหลือ
เหลือนี้
ไอ้วงกลมกับหมา อ่ะเหลือวงกลมกับหมา
อ่ะผมทายนี่นะ สีดำ
ฉันวงกลม อ่ะฉันสีทอง
นะ
สีทอง1 2 3ว้าว
โห
สลอ
เฮ้ยผมเก่งนะเนี่ยอันนี้เรื่องจริงเพราะมันหนักไง
ไหน
เกี่ยว
ว่ามันหนัก สวยอ่ะสลีปนะคะคอสลีปอ่ะจบ อ่ะหนูทายว่าเป็นตัวนี้ ตัวนี้
ตัวไหน
นี่6บล็อก
ที่ทายว่าเป็นตัวนี้ตัวนั่ง
ไม่ใช่ค่ะ
อันนี้เล่นกับกระต่าย
อ่ะไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เนี่ยกระต่าย อุ้ยอันนี้แน่นพี่ว่าอ๋อมันมีสองฝั่ง
หนูเอาตัวเดิมตัวยืน
พี่ว่าเป็น เจ้าหญิง
หนูผิดจ้า
ต้องฟังเสียงนี้นะมันจะก่อน
แต่เมื่อกี้พี่หนุ่ยถูกไปกี่ครั้งนะ พี่หนุ่ยถูกครั้งเดียวป่ะ
อันนี้เป็นเจ้าหญิงมั่ง ยังไม่มีใครได้คะแนนเลยนะ
นี่อันนี้เจ้าหญิง เจ้าหญิงนะ เจ้าหญิงตัวนี้ที่มันแน่นๆเจ้าหญิงอีกเจ้าหญิงอีกที อันนี้ไม่ใช่อ่ะ
นี่ไงอันนี้มันเป็นก้อนนี้
ไม่ใช่ครับอันนี้เป็น ใช่หน้ากล่องบ่อุ้ยพี่ได้ตัวหน้ากล่องแล้ว
ไม่ได้บอกว่าให้ใครได้ตัวหน้ากล่องเขาให้ทายถูกค่ะ
ตัวเปล่าแล้ว
อ่ะหนูเป็นคนนี้
แบบนี้
ท่าน ไม่ใช่จ้า ยากมากอ่ะให้หนูอันนึงพี่เก่ง
มาพี่หนุ่ย
หยิบไปอันนึง
ใช่เอาแบบที่สอนเก่งเมื่อกี้พี่หนุ่ยมา
ต้องถูกแล้วแหละ
เนี่ยที่มันอยู่ก้นๆอย่างพี่หนุ่ยสอนเมื่อกี้
อ๋อไอ้อ่างอาบน้ำยังไม่มี
ออกไปแล้วค่ะ
อ๋อใกล้ๆเคียงกับอ่างที่มีเมียอยู่นี่มีปะ
ออกไปแล้ว
มี
เอาแล้วเหรอ
ไหน
ยัง
ยัง
อ๋อตัวนี้ที่เก่งมาเปิด
มันจะลังไงนะ
มันจะดังตรงไหนนะ อ๋อ โอเคมันคือตรงนี้ใช่ไหม
กันชื้นเปล่า
นี่ดูการ์ดด้วย
แมวดิ้นอยู่มันมีแมวอยู่ในอ่างด้วยล่ะ
ใช่มันมีเสียงแมวกิ๊กกิ๊กมาแก
น้ำหยดปะ
ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย ไม่มีอ่างไม่มีแมว พี่หนุ่ยไม่มีอะไรเลยจริง
อันเนี้ยตัวอ่างหนุ่ยเมื่อกี้คิดว่าอันนี้อะตัวที่มันเป็นสีน้ำตาลมา
เออใช่
อ่างอยู่นี่จ้ะ อ่ะหนูถูกแล้ว
อ่างด้วยเหรอ
สิ่งทายว่าเจ้าหญิงชุดชมพู
ส่วนอันนี้หนูทายเป็นนั่งตัวเดิมที่หนูทาย
แล้วพี่หนุ่ยอะ
ไม่ถูก
พี่หนุ่ยตัวไหนอะ ตัวนี้เหรอนั่งพิงกันเหรอ
นั่งพิงยังไม่ไปปะ
ใช่ป่ะที่พี่หนุ่ยมีสองตัวป่ะ
นั่งพิงไม่ไป
มาแล้วออกพร้อมกัน
ผมพานั่งพิงนะ
ของเก่งเป็นเจ้าหญิงนะ
เดี๋ยวจะเชื่อป่ะแบงค์
ไม่ดูการเอายังระวังแมวมันตกนะ มันมีสองตัวใช่ป่ะ
อุ้ยมันจะหาเป็ด
<laughs>
โมเดล ใครได้จัสมินชนะตัวผิวสี พาด้า
ทำไมแม่เร็ว
มูหลาน
คาคอนเซล
มาอีกอันหนึ่ง มาเดี๋ยวดูแอบดูก่อน 1 2 3ป้าชนะค่ะ
สวยนะ
การก็สวยสวยมากวิจัสมินก็สวยโอ้ยเอลี่สวยมากงานดีมาก ทำถึง หลดจบ ใครได้สีชมพู ชนะ
นี่เหรอ
แย่ ใครแพ้โดนงี้ ตาม ยัง อะ ผีรอบนี้มีแมวมาด้วยเหรอ มันเหมือนกับการ์ดยังไงวะ เอ้า อะ โอ๊ย อ่ะงั้นต่อไปใครได้สี ได้สีเหลืองหรือสีรุ้งชนะ ป้าเห็นแมวมาแล้วอะป้าไม่ชนะละ มันได้ตัวไหนอะอ๋อตัวแรกตกใจนึกว่าได้ secret ช็อกเลยนะ นี่ฉันได้สีเขียว
อ๋อเหรออุ้ยแต่น่ารักอะ
ใช่ปะต่อไป
ตัวอะไรอ่ะ นี่
ยัง อ่ะยัง น่ารัก แล้วฉันชอบมากคอผีจีนอ่ะยังไม่ออกยังไม่ออก ฉันได้สีเหลืองโอ้ยฉันได้สีเหลืองสวย
เอา
เสมอ ไม่มันต้องเป็นตัวนี้ละ ใครได้ตัวนี้ชนะละเพราะว่ามันสุดท้ายละอ่ะให้เดวเลือกก่อน เอาการ์ดออกมายังลูก นั่นสีไหนยังไม่ออกอีก โอ๊ย ตีพ่อตีแม่ตีน้าตีป้าตีอา มือเท่าใบลานนะลูก อันนี้เดี๋ยวเตรียมเอาขึ้นมีอีกไหมแกะอีกสักบล็อกไหม พี่เก่งมาพี่จุ๋มด้วยมารวมกัน มาพี่ก้าคอใหม่ พี่จุ๋มมาทายให้ถูกว่าในกล่องนี้คืออะไรผู้เข้าแข่งขันของเรานั้นจะมีแก้มบุ๋มปิยดาโมเดลปัญญานัทจุมรีเวอไรและเก่งกันทีละ และคนสุดท้ายอาจารย์หนุ่ย123 โปรดักชั่น
มา
เรียนเชิญค่ะ กติกาของเรานะคะก็คือ หยิบกล่องไหนต้องทายให้ถูก โหยาก ยากมาก
เอาอันนี้เอาอันนี้
จริงยากมาก
เอาอันเนี้ย
ตัวไหนหนูว่าเป็นตัวไหนชี้ตัวไหนเออ
อันไหนชี้ บอกกล้องเลย
ตัวนี้
หนูว่าเป็นตัวไหนของหนู
บ้านเหรอ
ตัวนี้
น้องเนวเป็นบ้าน
แล้วบ้าน
ป้าเอาเป็น The City Head
เอาแล้วภาษาอังกฤษจุ๋มอ่านไม่ได้
ให้โมเดลอ่าน
พี่จุ๋มว่าพี่จุ๋มได้ตัวนี้ไอตัวเนี้ยที่เป็นขวัญเนี่ย
The Felled Tree
ตัวนี้
ของพี่เก่งเป็นอะไรคะ
นี่นะคะ
The Forest
แอด
The Forest Hat
Falling apple Falling apple
อะไรนะ
ยัง ฉีดยังอ่ะยังไม่ได้ฉีด
Falling apple
โมเดล
โมเดลหน้าเหย่แล้ว
ตัวสอง Falling apple
มันอ่านว่าอะไรลูก
Falling
Falling Apple
Falling apple
มาเขาว่า Forest Apple
ภาษาได้อยู่นะ
ดูการ์ดก่อนก็ได้ใช่ไหม
ถ้าได้ secret ล่ะ
ถ้าได้ secret ชนะเลย บุ๋มผิดละ มันห่ออย่างนี้มาใครจะไปรู้อ่ะของหนูไม่ได้ของหนูได้เป็นนกแทน
ของอุ้ยของพี่เก่งได้
ไม่ได้ได้ตอนนี้
ไม่ใช่อ่ะ
แต่ตรงนี้เป็นนุ่มๆอ่ะ
เลส
ผิดค่ะ
ครับผม
เออ
ตอนนี้พี่หนุ่ย
Falling apple เฮ้ยแต่นี้นะตัวนี้ดีตัวนี้ดี
มัน จะทายตัวนี้เลยนะ
อ่ะวางอ่ะ
เอาวางเอากล่องมานี่
วิ
อ่ะต่อไป
กล่องการ์ดมานี่
หนูจับแล้วหนูหยิบแล้ว
ได้แล้ว พี่เก่งรู้แล้วนะ
อันนี้ของฉันอันนี้ ไอ้ park เนี่ย
ยันตัว เดิมเนี่ย
Silent Park
Silent Park
พี่จุ๋มมาไหนเราได้ละ
ตัวนี้ตัวเก่าเนี่ยน้องเบล
ของพี่เก่งอันนี้
The bird above the rooftop
แปลว่า
นกอยู่บน rooftop
หมากก็
พี่จุ๋มเอานี้มันเดิมตัวเดิมเนี่ย
เออได้
ขวัญสับหวน
ตัวนี้นะ
มา
Reverend Focus
เดี๋ยวเลือกยัง
มาเลือก แล้ว
Reverend Focus
อะไรนะคะขอเสียง
Reverend Focus
น้องเบลพี่จุ๋มอะไรนะ
มาไหนอ่ะ
ตัวโค้งเหรอ
เอาแล้วเราจะเอาอันนั้น
ก็ไม่เป็นไร
ได้ลูกว่าใครใครถูก
มา เดวกับหนุ่ยดูสิ
ไม่แป๊บนึงเราขอเอา The Archer ตัวนี้
อ่ะมา หนึ่ง สองสามไม่ใช่ละ ไม่ใช่อ่ะ
ว้ายจุ๋มถูก
ไอ้จุ๋มถูกเหรอ
จุ๋ม
ใครเลือกอันเนี้ย
ฉันเลือก อันนี้แหละที่เขาทายกันนี่ไง
ทายถูกปะ
นี่เนี่ย Reverend Focus
อ๋อนี่ของพี่หนุ่ยเมื่อกี้
จุ๋มถูกคนเดียวในนี้
ตอนแรกก็จะเลือกอันนี้แล้วอ่ะ
ของพี่เก่งเนี่ย
จุ๋มถูกแล้วอ่ะจุ๋มเข้ารอบ
อันนี้ของใคร
แค่เข้ารอบ
เอาเราอุ้ยตัวนี้น่ารักมาก
เฮ้ย อ่ะจุ๋มออก
เฮ้ย
เพราะว่าจุ๋มชนะแล้วจุ๋มได้คะแนนเหลือ2กล่องสุดท้ายโอจับคู่4คนโอจับคู่
อ่า
เดวคู่
The Forest for Ground
เลือก มันต้องถูกแล้วตอนนี้ขาดใครขาดบ้าน
เดอะล็อกท็อป
เรานี้
มาเป็นบ้านให้
ไหน
ขาดบ้านกับอะไร
พี่หนุ่ยถือก่อน
เนี่ย
ให้พี่หนุ่ยถือเขย่าด้วยสิพี่หนุ่ยเขาเป็นหุ้นส่วนด้วย
อันนี้กับอะไรเนี่ย
บ้าน
บ้านกับอะไร
บ้านกับขาดบ้านกับอะไรนะตอนนี้เดี๋ยวก่อนนะ
The Home of
อันนี้ไปยังไปแล้ว
People ไม่ใช่นะ
ขาดพัน ต้นไม้ก็ไปแล้ว
The bird above the rooftop
โอเค The Home เฉยเลยกู
อันนี้ไปยัง
อันนี้นี่ค่ะอันนี้
น้องเดวบ้านนั่งเนาะ
ใช่
นี่ดวลกันเลยนะนี่คือดวลนะ
เหลือบ้านสองหลัง
ต้องมีหนึ่งคนที่
ชนะ
เฮ้ย
ฉันเอาอันนี้ดิ
โอ้มันต้องสลับกัน
มา
ใช่ไหมต้องมี
มันก็
ไอ้
สลับ
ไม่มีผู้ชนะถ้าอย่างนั้น
เก่ง
มันก็ถูกก็ถูกคู่
ได้ละ
ถูก
เสลอ
ไม่เราชนะเราแกะก่อนเราแกะที่หลัง
เออก็จริง
ไม่ถ้าจริงๆเนี่ยคือทีมที่ชนะเขาก็ทายบ้านก่อน
ก็ฉันไม่ได้ถ่ายบ้านน่ะจุ๋ม
แต่เราแกะนี้ก่อน ต้องชนะ เราต้องชนะ
เหมือนเปลี่ยนนะน่ะ
ไม่ค่ะ
เหมือนเปลี่ยนนะ
มันไม่เกี่ยวค่ะ
เหมือนเปลี่ยนนะน่ะ
ก็อันนี้นะคะก็ เราทำการจัดตู้ใหม่จัดโต๊ะใหม่ที่เกิดใครเคยเห็นในคลิปเนี่ยก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยมันของมันเยอะมากเนาะเพราะตอนแรกเรามาขายของกันตรงนี้เนาะความจริงแล้วของเราก็ไปกองห้องอื่นนั่นแหละเรื่องของเรื่องพูดก็พูดแต่ว่าเอาเป็นว่าบ้านเราจะได้มีโต๊ะกินข้าวเนาะซึ่งเดี๋ยวเรามาติดตามกันว่ารอบหน้า คลิปหน้าเราจะทำการจัดแต่งโต๊ะกินข้าวที่เราไปซื้อมากันมาแล้วเนาะเป็ดเป็นไรอะลูกแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าพอจัดเสร็จแล้วตรงนี้มันจะเป็นยังไงไม่รู้ว่ามันจะเรียบร้อยกี่วันนะดุย
ได้ยาวๆนานเลยเดี๋ยวเป็นลบของนู้นเอา
เนี่ยเราดีใจมากว่าหุ่นยนต์ได้เดินสักทีอยู่มานานไม่ค่อยได้ทำงานตอนนี้น้องได้มีโอกาสทำงานละก็
เดินชนเดินชน
ดีใจกับน้องด้วยเนาะที่น้องได้ออกมาทำงานสักทีซื้อน้องมาตั้งแพงเนาะจบคลิปวันนี้เพียงเท่านี้นะคะก็วุ่นวายตามสไตล์ kambum ปิยดาสิทธาชัย
ที่จัดวันนี้ผมบอกหน่อยคือเราจัดหมวดหมู่ให้มันเข้าที่เข้าทาง
ใช่ก็คือเอาน้องที่มันเป็นหมวดหมู่ของมันนะเริ่มเข้าที่ให้มันเป็นก้อนๆแต่ว่ามันอาจจะมีบางชั้นเช่นแบบชั้นล่างๆหน่อยอะไรเงี้ยที่อาจจะยังไม่ได้เข้าที่ดีเนาะเพราะว่ามันยังมีของที่ต้องเคลียร์อีกหลายอันที่แกะแล้วยังไม่ได้เข้าตู้เข้าตู้แล้วมันวางสลับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จัดค่อนข้างที่จะเป็นหมวดหมู่แล้วเห็นปะมอลลี่ก็อยู่เป็นแผงอ่ะเริ่มอยู่เป็นแผงอะไรเงี้ยคือเริ่มเข้าเซตแล้วรู้ตัวเลยว่าดีมูเยอะมากเพราะว่ายังมีอีกหลายบล็อกที่ยังไม่ได้เข้าอันแถวนี้ก็อาจจะต้องมีการเคลียร์เพิ่มเติมแต่ว่าเอาเท่านี้ก่อนมันไม่ไหว น้องก็เป็นประมาณนั้นนะคะซึ่งห้องนี้ทลายแล้วเดี๋ยวไว้ห้องคราวหน้าห้องนู้นทลายต่อ
พอจัดห้องแบบโล่งๆแล้วพี่บุ๋มรู้สึกไงบ้างตอนแรกมันเดินเข้ามามันเริ่มแน่นแล้วนะแบบมีโต๊ะ
ตอนแรกเราเดินยากมากตอนนี้หยอกก็รู้สึกว่าบ้านมันก้องๆเนอะต้องของเข้ามาได้อีก คลิปหน้าเป็นคลิปแบบ family ครอบครัวเป็นแบบ อบอวลไปด้วยความรักเราดูแล้วกันค่ะ